ดวงโชคลาภของคุณวันนี้เป็นยังไงบ้างนะคะ ใครที่ผ่านมาเจอคลิปนี้ แสดงว่านี่คือคำทำนายของคุณนะคะ พิมพ์รับคำทำนายได้เลย ถ้าใครคิดว่าไม่ใช่เลื่อนผ่านได้เลยนะคะ ดวงโชคลาภของคุณวันนี้เป็นยังไงบ้างนะคะ ใครที่รอโชครอลาภอยู่นะคะ ในช่วงนี้ ใครที่ไปขอโชคขอลาภกับสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะคะ ต้องบอกว่าคุณติดสินบนอะไรหรือเปล่า คุณขอแล้วคุณได้นะคะ แต่คุณไม่ไปแก้บนนะคะ หลายๆคนรู้สึกหงุดหงิดนะคะ รอนะคะ สิ่งที่รอไม่ได้ดังใจสักทีนะคะ จริงๆ โชคลาภก็มีนะคะ สิ่งศักดิ์สิทธิ์ให้โชค สิ่งศักดิ์สิทธิ์ให้โชคให้ลาภนะคะ ให้ในสิ่งที่คุณขอ หลายๆคนอาจจะต้องรอนิดนึงนะคะ มีเกณฑ์จะได้นะคะ แต่ได้ช้านะคะ สื่อนำโชคของคุณวันนี้นะคะ คือเลขที่บ้านนะคะ เลขที่บ้านแล้วก็อายุของตัวคุณเองให้โชค สีเสริมดวงนำโชคของคุณคือสีเหลือง สีแดงนะคะ แล้วก็สีฟ้าให้โชค เลขหน้าไพ่ของคุณวันนี้นะคะ 199 นะคะ 199 ขอให้คุณโชคดีร่ำรวยค่ะ